ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำและเพิ่มศักยภาพให้กับอ่างเก็บน้ำยางชุมแห่งนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแรงบันดาลใจรวมพลังทุกภาคส่วนสืบสานรักษาต่อยอดตามรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพัฒนาชาติด้วยน้ำรวมถึงการนำองค์ความรู้การพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างประโยชน์สุขจากสายน้ำของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก่ราษฎรได้อย่างทั่วถึงซึ่งก็รวมถึงโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นและพระปรีชาสามารถในการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำของอ่างเก็บน้ำยางชุมให้เก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นโดยเพิ่มความสูงของสันเขื่อนจึงนับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำตามแนวพระราชดำริแห่งแรกที่ถือเป็นต้นแบบให้กับกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้เมื่อปี 2546 โดยให้พิจารณาเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำของอ่างเก็บน้ำยางชุมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่ากุยบุรีตลอดจนมีปริมาณน้ำเพียงพอส่งให้กับพื้นที่เพาะปลูกที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำตลอดจนบรรเทาปัญหาอุทกภัยจึงนับเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างสำฤทธิ์ผล
คณะได้เดินทางมาที่ กุยบุรี ก็ได้มาสำรวจแล้วก็ติดตามโครงการพระราชดำริเป็นโครงการซึ่งประชาชนซาบซึ้งอย่างยิ่ง จากคนที่มีหนี้สิน จากคนที่ ไม่มีที่ดินทำกิน หลังจากที่เขาได้รับที่ดิน ในการจัดสรรที่เข้าทำกิน โครงการพระราชดำริจากการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ของกุยบุรีของประจวบทำให้ณปัจจุบันเขาสามารถที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ที่จุดนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำยางชุม หลังจากที่ปี 48 ในหลวงเสด็จแล้วก็เพิ่มความจุ ของอ่างโดยสร้างทางระบายน้ำฉุกเฉินในสปิลเวย์เนี่ยให้สูงขึ้นทำให้เพิ่มมาอีก 9.1 ล้านครับ
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชบาย พัฒนาต่อยอด งานพัฒนาแหล่งน้ำได้สร้างความมั่นคงทางด้านน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่ ได้มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ซึ่งเมื่อก่อนปลูกพืชผักอะไรก็ไม่ได้ผล เกิดปัญหาภัยแล้ง แต่วันนี้พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้เจริญเติบโต สามารถเก็บเกี่ยวได้ตามฤดูกาลทำให้ราษฎรมีรายได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ใช้ได้ตลอดทั้งปี
อ่างเก็บน้ำยางชุมนะครับ ก็มีการปรับปรุงนะครับ อ่างเมื่อปี 2546 นะครับ และเสร็จในปี 48 เป็นโครงการพระดำริซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ มีพระดำริว่าให้เก็บกักน้ำให้มากขึ้น โดยกรมชลประทานมาดำเนินการก่อสร้างอยู่ 2 ปีนะครับ ก็ความจุเดิมนะครับ ประมาณ 30 ล้านนะครับ ก็เพิ่มความจุเป็น 41 ล้าน เพิ่มจากของเดิมประมาณ 9 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้เองนะครับสามารถก่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนประมาณนะครับ เพิ่มอีก 5,000 ไร่เป็นประมาณ 23,000 ไร่ด้วยกันนะครับ
อ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้ จึงยังคงหล่อเลี้ยงชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลิกฟื้นความแห้งแล้ง คืนพื้นป่ากุยบุรี สู่ความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เพราะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำยางชุม อ่างเก็บน้ำพระราชทาน ชุบชีวิตชาวกุยบุรี
วันนี้นะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานที่แห่งนี้นะคะ ยังมีทัศนียภาพที่สวยงาม กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ผู้คนนิยมเข้ามาเที่ยวชมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทั้งหมดนี้คือพื้นที่แห่งพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีบรมราชจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ